หก
เปิดประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์นะคะ
ห้าเจ็ดเก้า
วันนี้ก็มองในส่วนของราคาน้ำมันดิบเบรนท์ที่ร่วงลงหลุดระดับหนึ่งร้อยสิบเหรียญนะคะ
เวลาเริ่ม ห้า บางตัวก็เยอะบางตัวก็น้อย
แล้วก็มีโอกาสค่อนข้างมากที่จะ
แ
ซึมลงต่อไปทดสอบบริเวณ หนึ่งร้อยแปดเหรียญก็เป็นโอกาสในการเข้าไป
ต่หน้า
เก็งกำไรในฝั่ง short ในส่วนของ บี อาร์ วี สิบสาม ได้นะคะ โดยทั้งนี้เนี่ยถ้าดูในส่วนของแรงกดดันเนี่ยก็มาจากการที่นักลงทุนดูจะคลายความกังวลในเรื่องของอุปสงค์อุปทานน้ำมันในช่วงนี้ หลังจากที่ ประเด็นในเรื่องของซีเรียเนี่ยก็เริ่มจะเงียบๆไป แล้วก็ล่าสุดเนี่ยดูเหมือนว่าอิหร่านมีความต้องการที่จะคลี่คลายข้อขัดแย้งในเรื่องของนิวเคลียร์กับชาติตะวันตก อีกทั้งล่าสุดเนี่ยในส่วนของรายงานเกี่ยวกับการกลับมา ผลิตของแหล่งน้ำมันในลิเบียบางส่วนในเขตเอลฟิลแล้วก็ชาฮาราเนี่ยก็ ทำให้มองว่าในเรื่องของความกังวลเกี่ยวกับอุปทานน้ำมันจะตึงตัวเนี่ยในช่วงนี้ก็ ดูจะคลายความกังวลลงไปค่อนข้างมาก ทั้งนี้เนี่ยในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐเองเมื่อคืนรายงานออกมาก็ดูไม่ได้ช่วยหนุนต่อทิศทางของราคาน้ำมันเบรนท์ได้มากนัก โดยในส่วนของตัวเลขการขยายตัวของภาคการผลิต ชะลอตัวลงมากกว่าคาด แต่ว่าในส่วนของผลผลิตภาคอุตสาหกรรมที่เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ดูจะเป็นไปตามที่ตลาดคาดการณ์ ยังคงต้องติดตามดูกันต่อในส่วนของสัญญาณในเรื่องของแนวโน้มการฟื้นตัวของเศรษฐกิจสหรัฐ โดยเฉพาะในส่วนของตัวเลข ซี พี ไอ ในคืนนี้ ส่วนในฝั่งยุโรปเองเนี่ยวันนี้จะมีการรายงานตัวเลขดุลการค้า แล้วก็แนวโน้มเศรษฐกิจที่คาดว่าจะเห็นตัวเลขเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้น แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมองว่า ประเด็นสำคัญในช่วงนี้ยังคงหนีไม่พ้นในเรื่องของการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ที่นักลงทุนกำลังจับตาดูกันอยู่ในส่วนของการปรับลด คิว อี แล้วก็ทิศทางของอัตราดอกเบี้ยในอนาคต ซึ่งทำให้ในส่วนของดัชนีดอลลาร์สหรัฐ ช่วงเช้านี้เนี่ยฟื้นตัวขึ้นมาได้เล็กน้อยจากระดับต่ำสุดในรอบเกือบสี่สัปดาห์ แล้วก็มองว่า ถ้ามีการส่งสัญญาณในเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในอนาคตอาจจะทำให้ดอลลาร์สหรัฐเนี่ย แข็งค่าขึ้นได้ต่อ แล้วก็อาจจะกลับมาเป็นแรงกดดันต่อทิศทางของราคาน้ำมันในทางลงได้อีก ดังนั้นเนี่ยจึงมองว่าในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนยังเน้นในการเข้าไปเปิดสถานะ short บี อาร์ วี สิบสาม ในช่วงที่อาจจะมีดิดตัวกลับขึ้นมาแถวๆระดับ สามพันห้าร้อย บาท เนื่องจากว่าค่าเงินบาท กลับมาอ่อนค่าลงใกล้ระดับ สามสิบเอ็ดจุดแปดศูนย์ บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ แต่ว่ายังมองมีโอกาสที่จะลงทดสอบระดับ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทได้อีกรอบเหมือนกัน ดังนั้นให้วางจุดตัดขาดทุนไว้ที่ระดับ สามพันห้าร้อยยี่สิบ บาท ส่วน Safety Index Future วันนี้เนี่ยมองแนวโน้มน่าจะประคองตัวเหนือระดับ เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า จุดได้ในส่วนของ เอส ห้าสิบ ยู สิบสาม มองแรงซื้อของนักลงทุนต่างชาติเนี่ยยังช่วย จำกัดการพักตัวลงมาระหว่างวัน แล้วก็ ดูมีความคาดหวังว่าเฟดจะลดขนาด คิว อี ลงตามที่คาดการณ์ที่ระดับ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า หมื่นล้านเหรียญ แม้ว่าในส่วนของเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยก็ยังเห็นภาพการฟื้นตัวไม่ค่อยชัดเจนนัก แนะนำว่าในส่วนของสถานะ long เอส ห้า ยู หนึ่งสาม ให้ทยอยทำกำไรไปที่ระดับ เก้าร้อยเก้าสิบ จุด แล้วก็รอเปิดสถานะ long ใหม่ในช่วงที่ย่อตัวลงมาใกล้ระดับ เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า จุด ทั้งนี้ให้ตัดขาดทุนที่ระดับ เก้าร้อยเจ็ดสิบสอง จุด ส่วน Gold Future วันนี้มองแนวโน้มน่าจะแกว่งตัวลงได้ต่อโดยในส่วนของราคาทองคำสปอตเองเนี่ยก็ยังมีโอกาสจะลงทดสอบระดับ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญรอบ โดยในส่วนของ การปรับลด คิว อี มองว่า ถึงแม้ว่าจะถ้าจะออกมาตามที่ตลาดคาดการณ์กันเอาไว้ แต่ว่ามองเม็ดเงินน่าจะไหลไปสู่ในส่วนของสินทรัพย์เสี่ยงมากกว่าโดยเฉพาะในฝั่งของตลาดหุ้น ฉะนั้นเนี่ยในส่วนของราคาทองคำยังมีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อถ้าหลุดระดับ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญก็มอง แนวรับถัดไปที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ เหรียญต่อออนซ์ มองในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนแนะนำให้ short จี เอฟ วี หนึ่งสาม เนี่ย เข้าไปเปิดสถานะใหม่ได้ในช่วงที่ ดีดตัวขึ้นมาที่ระดับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ทั้งนี้ให้ตัดขาดทุนเหนือระดับ สองหมื่น บาท ส่วน ยู เอส ดี Future วันนี้ยังมองแนวโน้มน่าจะเห็นการบวกขึ้นได้ค่อนข้างจำกัดบริเวณ สามสิบเอ็ดจุดแปดแปด บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยมองแนวโน้มในเรื่องของ Fund Flow ที่ไหลเข้ามา ก็ยังคงเป็นแรงหนุนในส่วนของค่าเงินบาทให้อีกหนึ่งในทางแข็งค่าแม้ว่าช่วงเช้านี้เนี่ยจะอ่อนกลับขึ้นมาเล็กน้อย ในส่วนของนักลงทุนต่างชาติซื้อสุทธิต่อเนื่องในตลาดหุ้นไทยอีก สามพันยี่สิบเจ็ด ล้านบาทเมื่อวานนี้ แล้วก็ซื้อในตลาดตราสารหนี้ แปดร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาท แนะนำให้ถือสถานะ short ยู เอส ดี ยู หนึ่งสาม ได้ต่อโดยตัดขาดทุนเหนือระดับ สามสิบเอ็ดจุดแปดแปด บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ